หาแบบนี้ก็ได้เหรอไข่เจียวหมูสับในเครื่องทำวาฟเฟิล
อุ๋มอิ๋มมาละจ้าสวัสดีค่ะทุกคน
มีคนคอมเมนต์อยากให้อิ่มลองทำไข่เจียวหมูสับในเครื่องทำวาฟเฟิลเฮ้ยแล้วมันจะสุกไหมอะแล้วเนี่ยใส่หมูเยอะเกินไปไหมเนี่ยกลัวมันไม่สุกทำไงดีอะแต่ใส่ไปแล้วสูตรไข่เจียวของอิ่มจะชอบใส่ต้นหอมลงไปด้วยมันจะหอมมากอร่อย
เอ้ย
ทาน้ำมันรอแป๊บเดียวเครื่องก็รอแล้วแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
หุยว่าไม่ได้ตอนทำนี่หอมมากกลิ่นหอมเหมือนทอดในกระทะเลยอะ
ชาดาเสร็จแล้วทุกคนเฮ้ยน่ากินน่ะต้องขอบขอบกรอบมากเลยนะ
ว้าวไข่เจียวในเครื่องทำวาฟเฟิลกลายเป็นจานหรูดูแพงเฉยมาชิมกันเลยงำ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 เฮ้ยอร่อยหมูข้างในสุกแนะนำให้กินตอนทำเสร็จใหม่ๆตอนร้อนๆนะฟินเอาดีๆตั้งแต่มีเครื่องทำวาฟเฟิลนี้สนุกมากคุ้มมากวาฟเฟิลแซนด์วิชบ้าบิ่นไข่เจียวได้เมนูใหม่ๆอีกเพียบเพื่อนๆตามไปซื้อก็บอกว่าเครื่องจิ๋วๆนี้ร้อนไวใครสนใจอิ่มแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์นะ
แนะ เอา อบ เพื่อน ใคร อยากให้อิ่มลองอบอะไรอีกว่ามาเลย